โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการกว่า 3 ทศวรรษที่พัฒนาไม่สิ้นสุดเพื่อเป็นศูนย์ดูแลสุขภาพของทุกครอบครัว เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 6 ตุลาคม 2566 ที่ลานกิจกรรมชั้น 3 อาคาร 1 โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการจัดงานเปิดตัวฉลองครบรอบ 30 ปีที่พัฒนาอย่างไม่สิ้นสุดตลอด 3 ทศวรรษเพื่อเป็นศูนย์ดูแลสุขภาพสำหรับทุกครอบครัว พร้อมประชาสัมพันธ์ศูนย์บริการใหม่ที่ปรับปรุงและพัฒนาเพื่อสร้างประสบการณ์สุขภาพให้สะดวกขึ้นกว่าเดิม นายแพทย์พิชัย แพร่ภัทร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ กล่าวว่าในวันนี้ เราเพิ่มความเชื่อมั่นด้วยการก้าวเข้าสู่มาตรฐานการรักษาที่ยกระดับมากยิ่งขึ้น ปรับปรุงพื้นที่บริเวณให้สะดวกต่อการเข้าถึง พัฒนาการรักษาอย่างต่อเนื่องในทุกมิติ เพิ่มเติมเครื่องมือการตรวจวินิจฉัยและรักษาต่างๆให้พร้อมต่อการให้บริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพสูง ตั้งแต่การตรวจวินิจฉัยการผ่าตัดรักษาด้วยเทคโนโลยีผ่าตัดส่องกล้อง รวมถึงโปรแกรมการฟื้นฟูสุขภาพต่างๆของทีมแพทย์ผู้ชำนาญการพร้อมทีมบุคลากรจากสหสาขาวิชาชีพ รวมทั้งให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพตามความต้องการเฉพาะบุคคลเสมือนคนในครอบครัว แล้วนำออกมาแบบการให้บริการที่ตอบโจทย์คนในพื้นที่ อาทิบริการเปาโลแอทโฮมตั้งแต่การบริการให้คำปรึกษาทางการแพทย์ telemedicine บริการเจาะเลือดที่บ้านบริการจัดส่งยาบริการฉีดวัคซีนตรวจสุขภาพที่บ้าน ซึ่งทั้งหมดเพื่อให้มั่นใจว่าผู้ใช้บริการของเราทุกระดับมั่นใจถึงมาตรฐานการรักษาของโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำที่ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันและครอบคลุมการรักษาฟื้นฟูสุขภาพคนโดยรอบโรงพยาบาล โดยบรรยากาศภายในงานยังจัดให้มีเวทีเสวนาพร้อมให้คำแนะนำถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันสำหรับทุกช่วงวัย รวมทั้งการพร้อมรับมือกับโรคระบาดต่างๆตามฤดูกาลให้ทุกคนเข้าถึงการดูแลสุขภาพ
ปีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกทั้งสองท่านอย่าเพิ่งเปิดนะคะขออนุญาตเรียก
เสมือนมีที่ปรึกษาด้านสุขภาพประจำครอบครัว โดยนายแพทย์กำพลเติมอักถาวร แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผ่าตัดส่องกล้องโรงพยาบาลเปาโล สมุทรปราการ ร่วมกับนายแพทย์อาจพรวรนันท์ แพทย์อายุรกรรมโรงพยาบาลเปาโล สมุทรปราการ และแพทย์หญิงกมลลักษณ์อนันต์นิธิวุฒิ กุมารแพทย์โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ โดยได้รับเกียรติจากนายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
ถัดมานะคะเป็นนายแพทย์กำพลเติมอัครถาวรค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมทางเดินอาหารค่ะ
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารโรงพยาบาลเปาโล
และท่านสุดท้ายค่ะนายแพทย์อาจพรวรนันท์แพทย์อายุรกรรมประจำโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปรา
สมุทรปราการข้าราชการตำรวจตลอดจนแขกผู้มีเกียรติเจ้าหน้าที่ ฝ่ายการตลาดโรงพยาบาลเปาโล สมุทรปราการ และคณะสื่อมวลชนเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก
ธรรมดาช่วงนี้ก็อาจจะอาการไม่ได้รุนแรงมาก
ค่ะ
นะครับ ก็อาจจะประมาณ 3-5 วันก็หายแล้วครับ
ทางไข้หวัดกับผู้ใหญ่เรามาในส่วนของทางกุมารแพทย์คนสวยของเราบ้างนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของเด็กค่ะ อย่างผู้ใหญ่เจอในเรื่องของไข้หวัดใหญ่ของเด็ก
เหนื่อยได้นะคะ ก็อาจจะทำให้จะต้องนอนโรงพยาบาลนานนะคะ แล้วก็อาจจะมีผลต่อสุขภาพในระยะยาวได้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วในเรื่องของไข้หวัดใหญ่ในเด็กกับ RSV ในเด็กอาการแตกต่างกันยังไงคะคุณหมอ
ก็อาการเริ่มต้นอาจจะมาด้วยไข้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อาการอื่นที่ตามมาก็คือมีไอน้ำมูก
ค่ะ
จริงๆ อาการเบื้องต้นในวันแรกเนี่ยจะคล้ายๆกัน แต่บางคนเนี่ย RSV เนี่ยไม่มีไข้ก็ได้นะคะ แล้วก็วันถึง3วันแรกนะคะ RSV เนี่ยจะอาการเหมือนหวัดทั่วๆไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็จะใช้วิธีการผ่าตัดโดยการแบบผ่านกล้อง
ค่ะ
ให้การผ่าตัดเป็นแบบแผลเล็กในการสอดกล้องเข้าไปในช่องท้องและใช้เครื่องมือขนาดเล็กเข้าไปผ่าตัดในช่องท้องซึ่งกล้องที่เราใช้เนี่ยเราก็พัฒนาไปถึงระดับ 4K แล้ว แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็มีความทันสมัยมากขึ้น
ค่ะค่ะแล้วการผ่าตัดส่องกล้องอย่างที่อาจารย์บอกมีข้อแตกต่างกับการผ่าตัดแบบเปิดธรรมดาไหมคะ
ก็การผ่าตัดแบบสองกล้องเนี่ยจะทำให้การเสียเลือดลดลงกว่าเดิมด้วย โดยรวมก็คือจะดีขึ้นกว่าเดิมครับ
ค่ะ ดียิ่งกว่าเดิมแล้วเลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วง Lucky Draw รายชื่อผู้โชคดีนะคะและก็ได้เลยนะคะผู้โชคดีของเราในครั้งนี้ค่ะ